ผมในช่องครูทัศน์ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นรถ โตโยต้าโคโรล่านะครับนะซึ่งมีอาการคนขับหรือเจ้าของบอกว่าเวลาวิ่งนะครับตกหลุมหรือตก ตรงไหนที่มันมีหลุมลึกมาทำให้รถดึงซ้ายดึงขวานะครับนะอาการเลื้อยพูดง่ายคืออาการเลื้อยนะครับให้ท่านมาเช็คดูนะครับเป็น ไอ บี เจ นะครับหรือลูกหมากนะครับลูกหมากแหลกนะครับ ไอ บี เจ ตัวนี้นะครับมาชมใกล้ๆครับมันอยู่ตรงไหนครับของรถ นะครับ นี่ผมส่องผมส่องไฟดูครับ ลูกหมากนะครับนี่จะอยู่ต่อจากนี่ครับแลคพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับตัวนี้ วิธีการดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ พบกับ น้องโก้นะครับแนะนำนะครับ แนะนำในส่วนของการ สังเกตหรือการดูลูกหมากนะครับ ว่าอันไหนของแท้หรืออันไหนของเทียมหรืออันไหนเป็นวิธีการวิธีปีปีที่ผลิต
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เชิญครับ
ครับผมสำหรับลูกหมากที่ติดมากับรถ หรือเราพูดง่ายๆคือมันคือลูกหมากของแท้นะครับผม ก็สังเกตดูก็ถ้าเป็นของแท้ก็จะมีวันที่ระบุ อ่า อยู่ที่ตัวชิ้นงานเลยครับผม แล้วก็
ตัวตัวตัวนี้เขาเรียกว่าชื่อชื่ออะไรครับ
อ่าเป็น I
ทาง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 ศัพท์
ไอ บีเจ แล็ก N อ่าตัวแล็ก
I like N
N ครับผม ไอบี
ไอ บีเจ
เจครับผม
อ่าทำไมต้องมีเลขบอกครับนี่ไอ้เลขบอกนี่คือมีหน้าที่อะไรครับ
อ๋อไอไอตัวเลขนี้ก็คือเป็นเลขระบุระบุอ่าวันที่ผลิตชิ้นงาน เป็นระบุชิ้นอ่าตัวชิ้นงานที่ผลิตออกมา ถ้าเกิดมีปัญหาหรือ ตัวชิ้นงานสามารถอ่าตรวจสอบกลับไปได้ว่าผลิตที่ไหน ผลิตปีไหนเดือนไหนครับผม ก็คือ
อืม
สามารถหาผู้รับผิดชอบได้ครับผม
อ๋ออันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
อ่าสำหรับลูกหมากนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ part safety เพราะว่า part safety นี่ก็คือ part ที่สามารถ ทำให้ อ่าอันตรายแก่ชีวิตคนคือลูกหมากถ้าเกิดหลุดก็คือเป็นผลให้การเสียชีวิตเกิดขึ้นได้ครับผม
อืมเวลาวิ่งไปรถตกทงตกตกทางก็จะตรวจสอบย้อนกลับมาคืนถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม อ่า อ่าตรวจอ่าตรวจสอบกลับได้ผม
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ O
อันนี้ก็ โอ บี เจ
โอ บี เจนะครับอ่า
ครับผม
โอ บี เจ อ่าถ้าเป็นชื่อทางการนะครับ
อ่า
ก็ โอ บี เจ ก็มี อ่าหมายเลขหรือหรือวันที่ผลิตเหมือนกัน
หมายเลขวันที่ อ่าเหมือนกัน
นะครับนะตรงนี้ระบุอยู่ตรงที่
อ่านี่คือของแท้นะ
อ่านี่คือของแท้วิธีการสังเกตนะครับ ของแท้ของแท้ติดรถมานะครับของแท้
จะมีวันที่
อ่า
วันที่นี่ก็คือ ปี เดือน และก็วัน ปีก็คือปีสองพันสิบเอ็ด เดือนสองแล้วก็ วันที่ยี่สิบครับผมอ่า
ยี่สิบอ๋อลูกหมากนี้ก็คือผลิตปี สองพันสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นะครับนะวันที่
เดือนที่สอง
เดือนกุมภานะครับวันที่ยี่สิบ
อ่า
อ่าวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด
ครับผม
นี่คือวิธีการดูนะครับนะเพราะนั้นก็ ตรวจเช็คนะครับนะเวลาขึ้นนะครับเวลาขึ้นแม่แรงเช็คลูกหมากนะครับผมจะใช้วิธีการก็คือขึ้นทีละข้างนะครับอย่าขึ้นตรงกลางนะครับขึ้นทีละข้างแล้วเราก็โยกนะครับโยกอย่างที่ผมเคยทำคลิปตรวจเช็ค Mighty X ให้ท่านดูนะครับก็ย้อนกลับไปดูเช็ค ช่วงล่าง Toyota Mighty X ก็ทำหลักการเดียวกันนะครับนะขึ้นทีละข้างแล้วก็โยกหน้าหลังดูนะครับก็ดูนะครับนี่ที่เสียเป็นแบบนี้นะครับอาการเสียอันนี้เป็นของที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับท่านเห็นไหมครับมันจะแน่นนะครับโยกมันมันจะแน่น แต่ของเก่าท่านดูครับ จริงๆระยะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อ่าแรงดึงไม่ไม่ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรของแรงดึง
แรงดึงนะครับใช้ใช้เครื่อง
ครับผม อ่าเครื่องเทนไซ
ใช้ใช้เครื่องเทนไซในการดึง
ครับ
นะครับก็ต้องอยู่ในค่าที่กำหนด
ครับ
ถ้าเกินก็เปลี่ยนใหม่อันนี้มันเกินอยู่แล้วครับนะ
เกินครับผมเพราะว่าแรงบิดก็ไม่ได้แล้ว
อ่า อืม
อืม
โอเค
แรงบิดเป็นศูนย์แล้ว
ครับก็โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอ่าคุณครูกิตติชัย ปานทองนะครับที่อ่าน้องเคยไปอ่าทำงานนะครับโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มาอ่าเป็นคุณครูนะครับเพื่อถ่ายทอดวิชาให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษาในวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่องคุณครูทัศน์ ชาแนลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าเดี๋ยวในส่วนของ ความรู้ดีๆก็จะลงให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ